สวัสดีครับผม Boad Projector นะครับ วันนี้ก็อยู่กับพ่อค้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับคลิปรีวิวสินค้านะครับผมคันนี้นะครับเป็น Toyota Vios อ่ะไม่ใช่คันนี้โคมนี้นะครับเป็น Toyota Vios ลูกค้านะครับสั่งสำเร็จยกโคมเลยนะครับ แบบให้พ่อค้าเบิกโคมมาใหม่แล้วก็ใส่โปรเจคเตอร์ไปให้เสร็จสรรพเรียบร้อยเลยนะครับ ตัวนี้มันสวยแค่ไหน สว่างแค่ไหน ราคาเท่าไหร่ เราไปดูในคลิปกันเลยครับ
On your computer, there's more to me than people know. Some days I'm broke, some days I'm rich, some days I'm nice, some days I can be a bitch. Some days I'm strong, some days I quit. I don't let it show, but I've been through some shit. I can swear, I can joke, I say what's on my mind if I drink.
โอเคครับผมก่อนที่เราจะเข้าเรื่องกันนะครับพ่อค้าจะย้ำตรงนี้นิดนึงนะครับร้านพ่อค้าอยู่ชลบุรีนะครับอำเภอศรีราชาอยู่บริเวณ หลังสวนเสือศรีราชานะครับเข้าซอยข้างสวนเสือศรีราชามาเลยนะครับเป็นถนนเส้นศรีราชาโค้งดาราเป็นถนนเส้นสวนเสือไปโค้งดารานะครับแต่ยังไม่ถึงโค้งดารานะครับอันนั้นคือร้านพ่อค้านะครับใครอยากจะมาเนี่ยสามารถทักแชทมาหาพ่อค้าได้เลยนะครับจากช่องทางการติดต่อที่ขึ้นในหน้าจอตอนนี้เลยนะครับสนใจสินค้าหรืออยากจะสอบถามอะไรทักมาได้เลยนะครับแต่ถ้าจะขอเป็น location เนี่ยพ่อค้าต้องบอกนิดนึงนะครับว่าอย่าทักแชทเพจนะครับให้ทักเป็น Facebook ส่วนตัวหรือ ไลน์ ก็ได้นะครับเพราะว่า แชทเพจเนี่ยไม่สามารถที่จะส่ง location ได้นะครับผม อ่ะโอเคครับสำหรับเจ้าโคมนี้นะครับเป็น Toyota Vios นะครับปี สองพันสิบสอง นะครับลูกค้าสั่งสำเร็จยกโคมเลยนะครับให้พ่อค้าเบิกโคมใหม่ นะครับแล้วก็ใส่เป็นโปรเจคเตอร์อ่า Aes Bi Xenon นะครับอ่ารูปทรง Transformer นะครับวงแหวนสองชั้น ซี ซี เอฟ แอล นะครับชั้นในเป็นสีขาวชั้นนอกเป็นสีแดง นะครับตัวนี้มันจะสวยแค่ไหนสว่างแค่ไหนเอา เรื่องความสวยก่อนนะครับเพราะว่าโปรเจคเตอร์เนี่ยมันจะมีเรื่องความสวยงามเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับไม่ใช่แค่เรื่องความสว่างอย่างเดียวเรื่องความสว่างนะเรามั่นใจกันอยู่แล้วโปรเจคเตอร์มันจะให้แสงดีกว่าไฟหน้าปกติแน่นอนนะครับแต่ว่าเรื่องความสวยงามนะครับมันก็จะแตกต่างกันไปนะครับผมอันนี้แล้วแต่ความชอบนะครับบางคนจะคิดว่ายิ่งแพงจะยิ่งสวยมันก็ไม่ใช่นะครับแล้วแต่คนชอบนะครับอย่างอันเนี้ยลูกค้ามีตังค์นะครับอยากจะใส่ตัวแพงก็ได้แต่ลูกค้าชอบทรงแบบ Transformer นะครับชอบแบบนี้ ก็เลยสั่งให้พ่อค้าใส่แบบนี้นะครับผมอ่ะตัวนี้นะครับ ราคานะครับต่อหนึ่งคู่เนี่ยอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทไม่รวมโคมไฟหน้านะครับโคมไฟหน้าพ่อค้าจะบอกตรงนี้ก่อนนะครับโปรเจคเตอร์พวกนี้มันไม่ใช่ว่าจะใส่ได้เฉพาะ Vios นะครับมันใส่ได้กับรถทุกรุ่นเลยนะครับใส่ได้กับรถทุกรุ่นเลยเพราะฉะนั้นใครจะใส่กับโคมรถรุ่นอะไรก็ทักมาถามพ่อค้าเดี๋ยวพ่อค้าเช็คราคาโคมให้นะครับแล้วก็ราคาโคมเนี่ยมันขึ้นขึ้นลงลงตลอดเลย นะครับมันไม่เคยนิ่งเลยโคม Vios เนี่ยบางครั้งก็อยู่คู่นึงตั้งแต่ สองพัน ต้นๆไปยัน สามพัน กว่านะครับแล้วแต่มันจะขึ้นขึ้นลงลงอยู่นะครับแล้วแต่ว่าลูกค้าจะทักมาช่วงไหนนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูเรื่องความสวยงามกันก่อนเดี๋ยวพ่อค้าขอ อ่าเดี๋ยวก่อนจะไปเข้าเรื่องความสวยงามนี้ลูกเพราะลูกค้ายังไม่รู้เลยนะครับราคา สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เนี่ยได้อะไรบ้างนะครับได้โปรเจคเตอร์สองลูกนะครับจะเป็นทรงกลมแบบนี้นะครับหรือว่าจะเป็นทรงเหลี่ยมนะครับหรือจะเป็นทรงใบพัด ก็ราคาเท่ากันจะเป็นเลนส์ สองจุดสอง นิ้ว หรือว่าสองนิ้ว ก็ราคาเท่ากันหมดเลยนะครับก็คือจะได้ไปเลยนะครับสองลูกแล้วก็หลอดไฟหน้าซีนอนสองหลอดนะครับนี่อันนี้หลอดคือพ่อค้าใส่ไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าแล้วก็ เป็น เอ ซี บัลลาดนะครับ 45 วัตต์สองตัวอ่าตรงนี้เลยนะครับของลูกค้าตัวที่พ่อค้าจะเอามาถ่ายคลิปเนี่ยจะเป็นตัวที่จะส่งให้ลูกค้าเลยนะครับจะเหมือนเป็นการ test ไปในตัวว่าสินค้าใช้งานได้ปกติ อ่ะชุดสายสไลด์นะครับหนึ่งชุดนะครับตัวนี้เสียบกับปลั๊ก เอช สี่ ได้ตรงรุ่นเลยอ่าแล้วก็ อินเวอร์เตอร์ ซี ซี เอฟ แอล นะครับสำหรับขับวงแหวน ซี ซี เอฟ แอล สองตัวนะครับตัวนี้นะครับลูกค้าสามารถแบ่งซื้อแค่ชุดเดียวได้สำหรับไปใส่กับรถมอเตอร์ไซค์ที่ไฟหน้าเป็นตาเดียวนะครับอ่าถ้าหนึ่งชุดเนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทอ่าสองชุดก็จะอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทนะครับราคาตามนี้เลย อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาต่อสายวงแหวนก่อนนะครับจะได้มาดูเรื่องความสวยงามกัน อ่ะพ่อค้าขอขยับกล้องเข้ามานิดนึงโอเคนะครับ สำหรับสายวงแหวนนะครับโอ้โหโต๊ะพ่อค้ามันจะเล็กๆนิดนึงนะพ่อค้ากลัวโคมเขาร่วงมากเลย มันก็จะเป็นปลั๊กตรงรุ่นนะครับผมสามารถเสียบที่ด้านหลังได้เลยนี่ นะครับอุ้ย นี่นะครับมันก็จะเป็นปลั๊กตรงรุ่นกันแบบนี้นะครับที่ตัวอินเวอร์เตอร์เนี่ยก็จะเป็นตัวผู้นะครับแล้วก็ที่โปรเจคเตอร์เนี่ยจะมีสายออกมาเป็นตัวเมียเสียบได้เลยแต่ในปลั๊กนะครับมันจะมี pin เล็กๆอยู่นะครับ น่าจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นี่นะครับจะมี pin เล็กๆอยู่เห็นไหมครับสองตัวเวลาเราเสียบเราระวัง pin มันจะพับนะครับเคยมีคนทักมาถามพ่อค้าว่าถ้าเกิด pin พับจะทำยังไง จริงๆไอ้เรื่องนี้พ่อค้าว่ามันมันไม่น่าจะต้องถามกันมันพับเราก็เขียนขึ้นมาแค่นั้นเองนะครับเขียนขึ้นมาให้มันตรงเหมือนเดิมเพื่อจะเสียบเข้าร่อง นะครับอ่ะโอเคนี่นะครับจริงๆมันก็ไม่ได้พับง่ายขนาดนั้นนะครับพินถ้าเกิดมันอยู่ตรงๆแบบนี้เราก็จับเสียบโป๊ะไปเลยนะครับมันก็เข้าแล้ว นี่ แค่นี้เองนะครับแต่ทีนี้บางทีพินบางตัวมันอาจจะ เหลื่อมๆอยู่นะครับแล้วเราไม่ได้มองเนี่ยเราก็ยัดเข้าไปเลยนะครับยัดเข้าไปเลยพินมันก็จะพับนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยมันตรงอยู่แล้ว นะครับแค่นี้เองแล้วก็เอาสายด้านนี้นะครับไปต่อเข้ากับไฟหรี่เดิมของรถเราได้เลยนะครับอ่าสีแดงขั้วบวกสีดำขั้วลบแค่นี้เองนะครับวงแหวนก็จะติดอ่ะโอเคเดี๋ยวพ่อค้าขอต่อ สองข้างก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งครับผม โอเคครับผมสำหรับเจ้า Toyota Vios คันนี้นะครับเมื่อเราต่อ สายวงแหวนเข้ากับไฟหรี่เราเรียบร้อยนะครับเมื่อเราเปิดไฟหรี่ปุ๊บนะครับวงแหวนก็จะติดขึ้นมาแบบนี้นะครับอ่า นี่นะครับผมเป็นชั้นนอกอ่าชั้นในสีขาวชั้นนอกสีแดงจริงๆเนี่ยเป็นแดงแบบแดงสดเลยนะครับแต่ว่าในกล้องเนี่ย ตัวเลนส์เนี่ยมันดูดแสงได้เท่านี้นะครับเพราะค้าใช้กล้องมือถือถ่ายเท่านั้นเองนะครับมันก็จะดูดแสงได้เท่านี้ นะครับแต่จริงๆเป็นแดงสดสดมากนะครับ พ่อค้าอยากจะให้เห็นนะครับว่ามันเป็นแดงสดยังไงขออนุญาตถอดกล้องมาให้ตัว อ่าเลนส์เนี่ยมันสามารถที่จะดูดแสงได้ นี่นะครับผม นี่สีมันจะประมาณนี้เลยนะครับ สวยงามครับผมตัวนี้สวยงามมากนี่ นะครับนี่พอเอาเลนส์ไปดูดแสงมาแล้วมันก็จะ จับภาพได้ประมาณแบบนี้เลย นะครับ สวยงามเลยแต่ว่าเอาออกมามันก็จะ เบลอๆหน่อยนะครับนี่พอเราแตะไปมันก็หลุดโฟกัสเหมือนเดิมนะครับก็คือจริงๆสีจะเป็นแบบเมื่อกี้เลยที่พ่อค้าให้ดูนะครับเป็นขาวแดงสวยงามเลยนะครับสำหรับวงแหวนเป็นไฟหรี่ นะครับอ่าเมื่อเราเปิดไฟหน้าไฟหน้าก็จะทำงานอันนี้พ่อค้าต่อแค่ตัว ไฟหรี่ก่อนนะครับยังไม่ได้ต่อไฟหน้าอ่ะโอเคเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าไฟหน้าเนี่ยมันต่อยังไง โอเคครับผมทีนี้สำหรับการต่อไฟหน้านะครับนี่ นะครับนี่ด้านหลังจะมี สายที่เราจะต้องต่อนะครับอยู่หลังโคมทั้งสองข้างเนี่ยจะเป็น จะมีปลั๊กกลมๆแบบนี้นะครับสองตัวแล้วก็ปลั๊กตัวแบนๆเล็กๆแบบนี้หนึ่งตัว นะครับเราก็แกะชุดสายสไลด์ของเราออกมานี่นะครับก็มีไปให้ในชุดแบบนี้เลยนี่เราก็จะเอาสายสีแดงนะครับสายสีแดงแบบนี้ มีฟิวส์อยู่นะครับแล้วก็เป็นหางปลาแบบนี้นะครับไปเข้าที่ขั้วแบตเตอรี่ขั้วบวก นะครับแล้วก็ จะมีหางปลาสีดำนะครับ แบบนี้ ให้เราลงโครงลงกราวนะครับผมอ่า คือรถอ่ารถยนต์รถมอเตอร์ไซค์นะครับมารถเราเนี่ยที่เป็นตัวถังเป็นเหล็กเนี่ยมันจะเป็นกราวเป็นขั้วลบทั้งคันเลยนะครับเราไปตรงไหนก็ได้นะครับที่มันเป็นน็อตนะครับคลายออกมาแล้วก็เอาสวมแหวนตัวนี้เข้าไปด้วยขันเข้าไปนะครับตัวนี้ไอตัวหางปลาสีดำเนี่ยจะมีทั้งสองข้างนะครับข้างซ้ายข้างขวาข้างใครข้างมันต้องเข้าให้หมดแต่ว่าสายเข้าแบตเตอรี่นะครับอย่างนี้จะมีแค่เส้นเดียวนะครับเราก็ต่อเข้าให้เรียบร้อยเสร็จแล้ว ตัวนี้นะครับปลั๊ก เอช สี่ ก็เสียบเข้าปลั๊กไฟหน้าเดิมนะครับข้างที่มันเสียบถึงจะใช้แค่ข้างเดียวนะครับตัวนี้จะเสียบแค่ตัวเดียว ก็คือรถทั่วไปเนี่ยแบตมันจะอยู่ข้างซ้ายนะครับอยู่ฝั่งคนนั่ง แล้วก็ตัวนี้สายมันจะสั้นนะครับมันจะเสียบได้แค่ข้างฝั่งคนนั่งข้างที่ใกล้แบตเตอรี่นะครับพอเราเสียบเข้าไปปุ๊บ นะครับ เราก็จะมาเจอสาย ตัวนี้ นี่ตัวนี้นะครับให้เราต่อเข้ากับบัลลาด นี่ บัลลาดที่ไปในชุดนะครับจะเป็นรุ่นไหนตัวไหนก็แล้วแต่นะครับมันจะเป็นปลั๊กตรงรุ่นปลั๊กปลั๊กเดียวกันหมดนะครับนี่ นะครับเราจะเจอปลั๊กบัลลาดแบบนี้นะครับเราก็เสียบเข้าไปนะครับสังเกตดูนะครับมันจะมีเขี้ยวล็อก บางตัวเนี่ยมีสองสองด้านนะครับบางตัวก็จะมีแค่ด้านเดียวถ้ามีด้านเดียวแบบนี้ก็ง่ายเลยครับผมเพราะไอ้ตัวล็อกตัวนี้ก็จะมีด้านเดียว นะครับแต่ตัวที่มีสองด้านให้เราดูนะครับขั้วบวกขั้วลบให้มันตรงนะครับสีแดงคือขั้วบวกสีดำคือขั้วลบแล้วก็ที่ตัวปลั๊กเนี่ยมันก็จะเขียนไว้นะครับ อ่าจะเขียนไว้ว่าบวกลบนี่นะครับอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ อ่ากล้องพ่อค้ามันไม่ค่อยโฟกัสนะครับแสงไม่พอ อ่ะนี่มันจะเขียนด้วยแถวนี้นะครับบวกกับลบเนี่ยเราก็เสียบให้มันตรงแค่นั้นเองนะครับสำหรับรถที่อ่าบัลลาดที่ มีทั้งสองด้านนะครับเราก็เสียบเข้าไปโป๊ะ ส่วน ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งของบัลลาดนะครับนี่มันก็จะเป็นสายแบบนี้เราไปเสียบเข้าที่หลอดได้เลยนะครับปลั๊กตรงรุ่นเสียบเข้าที่หลอดไฟหน้าซีนอนเดิมของเราอ่ะไม่ใช่ซีนอนเดิมซีนอนที่ไปโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็จะมี ในชุดสายนะครับ ในชุดสายจะมี ปลั๊กแบบนี้ ตัวนี้คือสายทำไฟสูงนะครับในโปรเจคเตอร์ก็จะมีสายตัวนี้ตรงรุ่นกันเราก็เสียบเข้าไปเลยทั้งสองข้างต่อแบบนี้เรียบร้อยก็จะใช้งานได้นะครับเดี๋ยวขอพ่อค้าต่อก่อนแป๊บหนึ่ง โอเคครับผมพ่อค้าก็ต่อสายเข้าไปเรียบร้อยนะครับนี่ใช้บัลลาดตัวนี้นะครับตัวที่จะส่งให้ลูกค้าเลยนะครับในคลิปที่แล้วนะครับถ้าใครได้ดูเนี่ยพ่อค้าได้ test หลอดซีนอนให้ดูนะครับกับบัลลาดหลายๆตัวนะครับว่าตัวไหนมันจะสว่างกว่าบัลลาดเนี่ยมีผลกับความสว่างจริงไหมนะครับก็ test ให้ดูแล้วนะครับแล้วก็ผลข้อเสียของการใส่หลอดซีนอนเพียวๆเนี่ยคือหนึ่งมันแยงตาใช่ไหมครับและสองเวลาที่เรายกไฟสูงเนี่ยไฟต่ำจะหายด้านล่างจะหายไปเลยไฟจะสูงขึ้นแบบนี้นะครับแต่พ่อค้าพูดไว้ว่าถ้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับผมเวลาเรายกไฟสูงเนี่ยไฟต่ำจะไม่หาย อ่ามันมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันอ่ะโอเคครับผมไปไล่แมวมานะครับเมื่อกี้พอดีแมวเข้าบ้านนะครับแล้วมันก็เสียงมันก็เลยมาดังในนี้อ่ะพ่อค้าจะถอยกล้องมานะครับไกลๆเลยนะครับจะให้ดูกันว่า แสงไฟหน้ามันเป็นยังไงนะครับ Cutoff ที่พ่อค้าบอกว่าคมเนี่ยมันเป็นยังไง นะครับ อ่าอันนี้เป็นไฟต่ำนะครับผมโอ้มองไม่เห็นเนาะโคมบัง อ่าเราจะเห็นนะครับว่าเป็นเส้น Cutoff ตัดคมชัดเจนแต่ที่ลูกค้าเห็นแสงฟุ้งๆขึ้นไปตรงนี้นะครับพ่อค้าบอกก่อนว่ามัน เป็นเพราะลักษณะของจานฉายนะครับนะเดี๋ยวพ่อค้าพาไปดู พาไปดูนิดนึงนะครับว่าทำไมมันถึงมีแสงฟุ้งขึ้นไปแบบนั้นนะครับถ้าเป็นโคมรถโดยปกติทั่วไปเนี่ยมันจะไม่มีนะครับแต่ว่า Vios นะครับนี่เห็นไหมครับ ตัวเลนส์อยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยมันมาสะท้อนกับตรงเงาเงาตรงนี้นะครับหน่อยนะครับมันจะทำให้มีแสงฟุ้งขึ้นไปบ้างเล็กน้อยนะครับแต่เดี๋ยวเรามาดูอัตราการแยงตาอีกทีนะครับว่ามันจะแยงตาแค่ไหน อ่ะ มาดูไฟหน้ากันต่ออ่ะไหนๆก็เอากล้องออกมาแล้วถือไว้เลยแล้วกัน นี่นะครับผมเส้น Cutoff ชัดเจนนะครับอ่าขึ้นทางซ้ายนะครับลงทางขวาอันนี้ของข้างนี้นะครับขึ้นทางซ้ายลงทางขวาของข้างนี้จริงๆถ้าเราไปใส่ที่รถมันจะห่างกว่านี้นะครับแต่นี่โคมมันวางอยู่ใกล้กัน อ่าลักษณะจะเป็นแบบนี้ อ่ะลองดูนะครับไฟสูง เห็นไหมครับ ข้างล่างไม่ได้หายไปไหนเลยนะครับสูงขึ้นอย่างเดียว อ่าสูงขึ้นอย่างเดียวแบบนี้เลย อ่าโอเคทีนี้เราลองมาดูอัตราการแยงตาของไฟต่ำกันบ้างนะครับ อ่ะตรงนี้พ่อค้าอยู่บริเวณด้านหน้านะครับ อ่าด้านหน้าโปรเจคเตอร์นะ อ่า ลักษณะนะครับ อันนี้คือก้มต่ำลงมา อยู่ในระนาบเดียวกันกับไฟนะครับ ถึงจะแยงตาขึ้นมาหน่อยก็ไม่แยงตานะครับ ถ้าออกมาด้านข้างนะครับ ออกมาด้านข้างนะครับ ลงต่ำ ต่ำนะครับ อันนี้คือรถเขาวิ่งสวนเราเนี่ยเขาไม่ได้วิ่งสวนตรงๆแบบนั้นนะครับ ถ้าตรงๆอย่างเงี้ยชนถูกไหมครับ อ่า เรามาจากด้านข้างแบบนี้นะครับ อันนี้คือลงต่ำ ต่ำ ต่ำกว่าโคมไฟค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ อ่า ต่ำ ต่ำ นี่ โอ้โห ต่ำ ต้องต่ำกว่าโคมไฟหน้ารถค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่มีใครขับรถที่เตี้ยขนาดต่ำกว่าโคมไฟหน้ารถเรา นะครับ นี่ต้องลงมาระยะแบบ แบบนี้เลยนะครับ ถึงจะแยงตาเห็นไหมครับ อัตราการแยงตาถือว่าน้อยมากนะครับสำหรับโปรเจคเตอร์ไบซีนอน นะครับ โอเคครับผมก็น่าจะไขข้อข้องใจกันไปได้นะครับสำหรับราคาที่มันค่อนข้างที่จะสูงกว่า การใส่หลอดซีนอนเปล่าๆนะครับ แต่ว่า แสงไฟหน้านะครับ มันก็ดีกว่าจริงๆนะครับ เห็นเห็นเลยนะครับ ไฟสูงไฟต่ำนะครับ ยกไฟสูงเนี่ยแสงด้านล่างก็ไม่หายนะครับ ยกสูงขึ้นอย่างเดียวแต่ไม่ตัดแสงบริเวณด้านล่างนะครับผม โอเคครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้พ่อค้าด้วยนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ